เบิ่งเบิ่งพี่น้อง อ่อมพวงตับกบ อุ้ย แซ่บซ้ำแซ่บซ้ำ
มาเด้อพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
อุ้ย พวงตับใหญ่ๆ อุ้ย กบใหญ่
ขายตัว 3 ตัว
อุ้ย ตัวบักเอฟเลย มีตัวใหญ่ๆ ป๊าดโถ
กูต้มไป
ย่างไว้ ย่างไว้ถ้าอ่อม ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาตั๋วให้ยายเพ็ญลาวอ่อมกบให้กินพี่น้อง <laughs> ร่นไว้นี่แล้ว
ก็จังว่านั่นล่ะ แล้วคนน่ะเขาบ่กินกบทั้งหนัง เขากินกบลอกหนัง โอ้ย เพิ่นมาละ
พูน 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 พอดี ย่างอันนี้ไว้ เอาผักมาอ่อมใส่ เอาผักมาอ่อมใส่นี่ มาเบิ่งกบใหญ่นี่ กบไงใหญ่นี่ <laughs> พ่อค้า พ่อค้า <laughs> เฮ้ย พี่มาเบิ่งแน่พี่ <laughs> กบเขาง่ายดีตัวนี้ คือโพดคือโพแท้ เฮ้ย ไปตลาดไปหาซื้อผักมาให้ตั๋วให้ยายเพ็ญอ่อมมากินก่อนนะ เอาค้างไว้หม้อนั่น จะทำอะไรสู่กิน หืม มื้อนี้จะทำอะไรสู่กิน
บ่ฮู้ ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่นี่
ทันได้เฮ็ดอยู่นี่ ว่าซั่น ค้างหม้อไว้ก่อน อิหยังอยู่ในโคก เอามาพิสูจน์เบิ่ง
พิสูจน์
เออ เรียบร้อยแล้ว ปุ้ย ของแซ่บของนัวพี่น้องเอ้ย ตับกบ มันกบ แซ่บๆ มื้อนี้ เออ เฮ็ด ยังกินยังอยากสู่ลูกสู่หลานกินแล้ว มันเซาเจ็บเซาปวด
มันสิเซาแม่มันยังไม่ให้จีบ
แม่นบ่
ม่วนปานนั้น
เทจวกบ่ได้บ่ยาย
เทจวกจะได้ล่ะ
จวก โอ้ย มันกบ คือโพดคือผายแต่ โอ้ย ตับนี่ มีแต่พวงใหญ่ๆ ว่าแม่นพวงอันตับไก่บ้าน โอ้ย แซ่บแท้ๆ ละมื้อนี้
เขาขายอีหยังแนวนี้
อยากได้ถ้วยได้ชามไว้ซ้าย เอามาใส่อ่อมกบ เพิ่นเอาใส่มาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตัวนี้ ผงชูรส บักพริก ปลาแดก อยู่ในนี้เบิดแล้วล่ะพี่น้อง เหลือแต่หม้อเดือดบาดนี้ เบ้อ เดือดคักแล้วเด้อบาดนี้ จวกลงเลยพี่น้อง แซ่บๆ
เตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว
อุ้ย มา โอ้ย ไปได้ผงมาเทจวกโลด โอ้ย เป็นตาแซ่บแฮง ตักให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ คือเป็นตาแซ่บแท้ อุ้ย ตับโคโลเคเลอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กินกบอมตะ ปิดก่อนเด้อ
สาว 2,000 ปี ปิดซะ
โอ้
แม่นหยังกว่าเดี๋ยวนี้
หม้อเศรษฐี
ก็สิรวยไปหน้า อุ้ย มันก็เป็นตาแซ่บอีหลีเด้เนาะ ตับโพดตับโพ มีแต่พวงใหญ่ๆ อุ้ย ชิมดูซิมันพอปลาแดกหรือเปล่า สีบ่นัวเหยาะน้ำปลาใส่ก่อนพี่น้อง ปรุงลงบาดนี้เรียบร้อย ไผผู้ใดอยากมาเด้อพี่น้องเอ้ย ป้อนตรวจๆ เลยบาดนี้
แซ่บซ้ำมาสิ
แซ่บซ้ำ
แซ่บซ้ำเด้อ เด้อ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
อุ้ย พวงตับใหญ่ๆ